ผู้ก่อเกิดศาสนาพาเจริญ กราบนมัสการพระคุณเจ้าผู้เรืองรอง ทั้งเพื่อนผองสายธรรมล้ำอำไพ เจริญพรญาติโยมในวันนี้ สามเณรมีธรรมะมามอบให้ สมานฉันท์สร้างสัญชาติได้อย่างไร เชื่อถือได้มาสดับรับฟังดู กระผมสามเณรนฤชัยนามโสภา ตัวแทนจากโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาวัดหนองเป็ด ตำบลนาคาย อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี จะมากล่าวสุนทรพจน์เชิงบรรยายธรรมในหัวข้อเรื่อง ศีลห้าคือมรรคาแห่งชีวิต อันสตรีไม่มีศีลก็สิ้นสวย บุรุษด้วยไม่มีศีลก็สิ้นสี ข้าราชการไม่มีศีลก็สิ้นดี สมณพราหมณ์นี้ไม่มีศีลก็สิ้นงาม ศีลเป็นคำพระที่ได้ยินกันมานานเหมือนคำว่า บาป บุญ กรรม กุศล เรื่องนี้บางทีเข้าใจกันว่า ศีลเป็นคำสั่งห้ามห้าข้อที่พระให้กับผู้เข้าวัดเข้าวา และนั่นทำให้เกิดการผิดศีล เพราะรับศีลจากพระแล้วไม่ปฏิบัติตาม หากไม่รับจะไม่ผิด อันที่จริงพระไม่ใช่ผู้ที่ทำให้ใครผิดศีล แต่พระอยากให้ทุกคนรักษาศีลได้ เพราะการรักษาศีลได้หรือไม่ได้ ผิดหรือไม่ผิด เป็นไปตามการกระทำของตน ไม่ได้ผิดเพราะรับ หรือไม่ผิดเพราะไม่รับ กล่าวคือ ถ้าทำผิดก็ผิดเสียเองด้วยตนเอง เพราะทำผิดด้วยเหตุผล คือองค์แห่งศีลข้อนั้นๆ ซึ่งศีลแต่ละข้อก็มีขอบเขตโดยเฉพาะ เช่น การผิดศีลข้อลักทรัพย์ ทรัพย์คือทรัพย์อะไรในที่นี้ ลักหมายถึงวิธีการเช่นไร ลักหรือไม่ลัก มีผลอย่างไร ซึ่งเท่ากับว่าการรักษาศีลข้อนี้กับไม่รักษาศีลข้อนี้ มีโทษหรือประโยชน์อย่างไร พระพุทธ ขออภัยครับ พระพุทธองค์ตรัสหลักธรรม ขออภัยครับ พระพุทธองค์ทรงตรัสหลักธรรมศีลห้าที่นำมาประดับโลกที่กำลังมืดมิด ให้สว่างไสวร่มเย็นเป็นสุข ด้วยอำนาจของศีลเป็นเครื่องปัดเป่า ศีลข้อที่หนึ่ง ปานา มีเมตตาเป็นอารมณ์ รักเพื่อนร่วมสังคมเหมือนพี่น้องท้องเดียวกัน ศีลข้อที่สอง อทินนา ไม่เอาของผู้อื่นมาเป็นของตน ถ้าขาดศีลอทินนา ชาวประชาไม่ปลอดภัย ทุกคนไม่ปลอดภัย กินไม่ได้ นอนไม่ลง ศีลข้อที่สาม กาเม คู่ใครใครก็รัก ไม่ล่วงเกินคู่ของใคร ไม่นอกใจคู่ของตน ศีลข้อที่สี่ มุสา กล่าววาทะมีเหตุผล ไม่ลวงประชาชนด้วยเล่ห์กลที่มากมาย ศีลข้อที่ห้า สุราเมรัย อกุศลไม่กลัวเกรง ทำตัวเป็นนักเลง เพราะพิษของสุรา สุราทำให้คนหมดสติ สามารถทำผิดได้ทุกข้อ ทุกท่านครับ แม้ศีลจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ใช่คน สัตว์ สิ่งของ คือเป็นนามธรรม แต่ก็นิยามได้ว่า ศีลเป็นอย่างไร ศีลคือเจตนาศีล เวรมณีศีล และอวีติกมศีล เจตนาศีลคือความตั้งใจว่าจะไม่ทำความชั่ว เพราะถ้าทำไปจะได้รับโทษ คือความทุกข์ เวรมณีศีลคือการไม่ละ การละเว้นจากการทำความชั่ว เวรมณีศีลคือการละเว้นจากการทำความชั่ว ถึงแม้ได้โอกาส แต่ก็ไม่ไขว่คว้า อวีติกมศีลคือผู้ที่รักษาศีล ขออภัยครับ อวีติกมศีลคือผู้ที่รักษาศีลไม่ล่วงละเมิดศีล ทั้งทางกายและวาจา ท้ายที่สุดนี้ กระผมสามเณรนฤชัยนามโสภา ตัวแทนจากโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาวัดหนองเป็ด ตำบลนาคาย อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ